ครับวันนี้พบกับคนมักม่วนนะครับ อีกเช่นเคย เอามื้อนี้มาใส่นกครับอาจารย์บานว่าเหยียบแล้วครับมื้อนี้ เดี๋ยวผมพาไปชมกันนะครับ เพิ่นใส่ไปพูนนะครับ ตัวใดเนาะเข่านี่เสียงน้อยแม่นบ่ เอาเดี๋ยวไปชมกันนะครับสำหรับคนมักม่วนมื้อนี้พาพี่น้องมาม่วนในการต้อนนกเขาครับมื้อนี้ครับผม โอ้ยบางหันนี่บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะอาจารย์บานรุ่นว่าสั่นครับผม เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับกับ หกหลายครับผม แต่ว่าก็บ่เป็นหยังนี่นะครับ มาถึงต้นถึง โอ้พูดนะดินบ่มเบิ่มเบิ่มเบิ่มเลยพี่น้อง ฝนแตกซะเลยอาจารย์บานว่า <laughs> ใส่ต่ำๆนะครับบ่ต้องใส่สูง คันโตมันสิเหยียบทั้งเหยียบรวดนะครับ เฮ้ยพูดนะ เอาเดี๋ยวอาจารย์บานเจียวลงต้นให้เบิ้งบาทนี่ เบิ้งกันเด้อ เสร็จนะครับ บักเสียงหน่อยนะครับ เรียบร้อย โอ้ย คนแตกซะเลยบาทนี่ แม่วันนี้ มาเบิ่งตัวตนกันนะครับ นกต่อเพิ่งก็เก่งขนาดครับผม
ครับเพื่อน
ยืนยันครับผมอุ้ยลายข้อบักยางงามเลยเด้อครับพุ่นนะ เอาเดี๋ยวค่อยไปเบิ่งตัวตนอีกเทื่อนึงครับไปแล้วครับตัวหนึ่งเพิ่นก็ที่ใส่อีกค้อนสองครับผมสามคำเนาะตอนนี้ก็3 โมงกว่า นี่ได้มาแล้วครับนก เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งต้นตัวอีกเทื่อเนาะ
เอาอีกอ้างเอาอีกขั้นค
นกต่อเก่งขนาดครับ เอามื้อนี้สิมีสินค้ามาแนะนำนำเด้อของอาจารย์บานนี่ ยืนยันเลยครับทั้งพะเนียดทั้งตุ่มนะครับ ผู้ใดสนใจเดี๋ยวผมสิขึ้นเบอร์โทรไว้ให้เด้อ ให้เพิ่นใส่นกก่อน ฝากติดตามช่องคนมักม่วนในเด้อครับมื้อนี้พามาเบิ่งต้นตัว ตัวอาจารย์บานจัดมานะครับ เสียงน้อยโอ้จัดขนาดเลยครับตัวนี้ นกบอนี่นะครับ เป็นต่อ นะครับ นกบอนี่เป็นต่อเด้อ เบิ่งขาแข้งขาสั่นๆนี่โอ้ยถือชะตาหลาย ขาสั่นหน้าสั่นเนาะ มีอหยังแหน่ไอ้ข้อดีของเขานี่ตัวนี้ เบิ่งลายข้อ สนับอีหยังเขาเอิ้นปีกลายปีกนี่โอ้ยงามขนาดพี่น้อง เบิ่งดูพุ่นนะ
ำดากก็ดี
ดากดี
พื้น
เบิ่งข้ามโอ้ยหอดดากมับเลยว่ะ คักคักคักนกตัวนี้เอา
เสียก็เลิกดีนะ
นี่เสียกระลึก เอาอาจารย์ท่องกับเขาแล้วทางผุ่นพี่น้อง ถ้ารุ่นกันอีก เอาบัดนี้ ผู้ใดสนใจนะครับเพราะว่าสิเป็นพะเนียดตุ้มนกนะครับ สามารถสั่งได้เด้อครับ
กรงนกกรงนก
กรงนกนะครับ แล้วก็พะเนียดมีทั้งสองทางทั้งเอียงแน่ทางเดียวแล้วก็เอียงก็เขาเอื่น
เห็น
เห็นกวดล้านนะครับ มีหมดเด้อผู้ใดสนใจงามๆมันๆนะครับสำหรับคลิปนี้ คนมักม่วนก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผม